สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 578 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระนะครับเป็นพระสมเด็จแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จนี่เก่าๆเลยพี่จ๋าต้องบอกว่าเก่าๆเลยนะครับมาในกรอบแบบนี้เก่าๆเลยนะพี่นะเห็นไหมมีด้านข้างนะครับพระนี่ถูกลอกลักออกนะพี่นะ นี่ครับนี่ที่เขาบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับนี่เห็นไหมพวกนี้จะเป็นเม็ดพระธาตุนะครับเนี่ยกลมๆเนี่ยฝังอยู่ด้านหน้านะครับเห็นไหมเป็นโพรงๆเนี่ยครับ บางท่านก็จะบอกว่าเป็นพวกเม็ดมวลสารนะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะโอ้โห สวยคมแบบเนื้อ A เลยนะพี่นะเนื้อ A เลยนะครับกรอบแบบ กรอบลงยาเก่าๆเลยนะพี่นะแล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับที่ผมได้มาวันนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งองค์เนี่ยเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A นะพี่โอ้โหองค์นี้นี่เป็นพระที่เนื้อแบบ แดงแบบสาแดงมันเทศเลยนะพี่นะสาแดงมันเทศและอีกหนึ่งองค์นะพี่โอ้โหอยากนำเสนอมากองค์นี้นะครับ ผมอยากนำเสนอทุกองค์นะยิ่งองค์นี้เลยนะครับนี่ผมบอกเลยนะครับยิ่งองค์นี้นะ ผมอยากแบบนำเสนอพี่ๆเลยนะโอ้โหนี่เก่าจริงนะพี่นะองค์นี้น่าเก็บน่าใช้นะพี่ องค์นี้นะครับเป็นพระผงของขวัญวัดปากน้ำนะครับพี่นะเป็นพระผงของขวัญวัดปากน้ำนะครับองค์นี้เป็นรุ่น3นะพี่รุ่น3องค์นี้เป็นรุ่น3นะต้องบอกว่ารุ่น3นี่โอ้โหหายากพอๆกับรุ่น1เลยนะพี่นะรุ่น3เนี่ยหายากพอๆกับรุ่น1เลยพี่ และอีกหนึ่งองค์นะพี่อีกหนึ่งองค์นะครับ <coughs> อีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพระ พี่ๆว่าพระอะไรครับนี่คือพระหลวง ปู่ศุขนะครับหลวงปู่ศุขนะครับพิมพ์ตัดชิดนะพี่ดูความคมเห็นไหม ดูความคมดูความคมดูความเก่า โอ้โหเก่ามากตรงนี้แล้วมีจานด้วยนะพี่นะจานนี่แบบ เนี่ยพวกเส้นเล็กๆเนี่ยจะเป็นรอยจานอยู่พี่จานแบบเลือนๆแล้วนะพี่นะจานแบบเลือนๆแล้วดูหลังนะพี่หลังอย่างกับวัดระฆังหลังค้อนนะหลังเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับพี่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับพี่ๆนะองค์แรกผม เอาวัดปากน้ำดีกว่าพี่นะ เขาเรียกว่า พระผงวัดปากน้ำนะพี่นะเขาเรียกว่าพระผงนะครับพระผงวัดปากน้ำองค์นี้เป็นรุ่น3นะพี่เป็นรุ่น3นะครับรุ่น3น่าจะเป็นพิมพ์ตื้นนะครับ องค์นี้นะครับนี่ดูใบหน้าไหมพี่ ปากน้ำเนี่ยดูความคมๆนะครับเนี่ยเส้นสาย ถึงเขาจะเป็นองค์ไม่ใหญ่นะครับพี่แต่ว่าเขามีความคมนะเห็นไหมเส้น เนี่ยรัศมีพวกเนี้ยเห็นไหม คมๆเป็นแท่งๆนะพี่นะเห็นไหม แล้วเนื้อเขานะเนื้อแบบนี้เลยพี่ เนื้อแบบนี้เลยนะครับวัดปากน้ำนะครับ วัดปากน้ำนะพี่นะ เห็นไหม อันนี้รุ่น3นะพี่นะรุ่น3เห็นไหมครับ โอ้โหดูเนื้อดิครับพี่ๆดูเนื้อดิครับ แล้วดูด้านข้างด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเนี่ยสังเกตง่ายๆพี่ตัวยันเนี่ย อันนี้เขาอาจจะไม่ลึกเท่าไหร่นะพี่ยันนะเพราะว่าเขาเป็นพิมพ์ตื้นนะครับพี่เป็นพิมพ์ตื้นนะ ยันเนี่ยเขาจะชิดฝั่งนี้พี่ชิดฝั่งนี้นะ ชิดฝั่ง ซ้ายมือครับซ้ายมือนะครับนี่ซ้ายมือนะชิดฝั่งนี้เห็นไหมยันเขาจะชิดฝั่งนี้ปลายยันเนี่ยค่อนข้างจะมาชิดฝั่งนี้นะพี่นะเห็นไหม ปลายยันเนี่ย ดูง่ายๆพี่ดูง่ายๆนะครับแล้วดูเนื้อหานะสำหรับคนเป็นเขาดูแป๊บเดียวพี่เขาดูแป๊บเดียวพระผงปากน้ำเนี่ยเล่นไม่ยากพี่เล่นไม่ยากอยู่ที่ราคานะครับอยู่ที่ราคาว่า จะซื้อขายกันเท่าไหร่นะครับพี่จะแบ่งบูชากันเท่าไหร่ด้านข้างเห็นไหมครับนี่ด้านข้างนะครับนี่รอยตัดด้านข้างเห็นไหม เรียบๆแบบสวยๆเลยนะครับพี่ๆแบบนี้นะพี่นะองค์นี้ผมเอา 6,500 บาทนะพี่ 6,500 บาทเอาราคาเบาๆพี่จ๋าราคาเบาๆรุ่น3นะ รุ่น3เห็นไหมครับดูใบหน้าเห็นไหม เนี่ย ดูง่ายพี่พระดูง่ายนะครับพระดูง่ายสบายตาสำหรับคนเป็นเขาดูแป๊บเดียวพี่เขาดูแป๊บเดียวนะเจ้าของตัวจริงเขาทักมาเลยพี่นะองค์นี้นะเห็นไหม ปากน้ำรุ่น3นะครับอันนี้รุ่น3นะพี่นะ เห็นไหม รุ่น3เป็นพิมพ์ตื้นนะพี่นะน่าจะเป็นพิมพ์ตื้นนะเผลอๆเป็นพิมพ์ตื้นไอ้ นักกล้ามหรือเปล่าแขนนักกล้ามหรือเปล่าผมไม่รู้นะเนี่ยเห็นไหม ดูเนื้อพี่ดูเนื้อเห็นไหมครับ เนื้อแบบเนี้ย ดูง่ายเลยนะครับพี่นะ องค์นี้ผมเอา 6,500 บาทนะพี่นะองค์ที่1นะ 6,500 บาท <coughs> มาต่อเลยองค์ที่2พี่ องค์ที่2เนี่ยเอานี่ดีกว่า เอาแบบเล็กๆดีกว่านะพี่นะเอาแบบเล็กๆดีกว่านะเนี่ยองค์นี้เป็น พระพิมพ์ตัดชิดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะจังหวัดชัยนาทนะพี่นะเห็นไหม นี่ดูเนื้อพี่จ๋าดูเนื้อนะครับองค์นี้เป็นเนื้อแบบ เห็นไหมทองเหลืองนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆเลยนะพี่นะเป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆเลยนะครับเห็นไหม ดูผิวพรรณนะพี่ดูผิวพรรณนะดูผิวพรรณ ตัดชิดนะครับองค์นี้เป็นตัดชิดนะพี่นะเป็นพิมพ์ตัดชิดพิมพ์ตัดชิดเนี่ยเขาไม่ใหญ่นะพี่เขาไม่ได้ใหญ่นะเขาเล็กๆนะครับเนี่ยเขาประมาณนี้นะ องค์ประมาณนี้แล้วดูความคมนะพี่พระหล่อเนี่ยเขาดูความคม เห็นไหมเราดูความคมเห็นไหมเนี่ย ตรงซุ้มพวกเนี้ยเนี่ยดูตรงร่องซุ้มร่องอะไรเนี่ยเส้นพวกเนี้ย ตามองค์พระใบหน้านะครับเนี่ยเขาดูความคมนะพี่นะเส้นสายต้องคมนะครับเส้นสายต้องคมหล่อติดบ้างไม่ติดบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดาของพระหล่อนะพี่นะหล่อติดบ้างไม่ติดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของพระหล่อนะครับ เรื่องหล่อติดบ้างไม่ติดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของพระหล่อเห็นไหม นี่พี่ๆสังเกตนะสังเกตจะมีร่องเป็นเส้นเล็กๆนะครับ จะมีร่องเป็นเส้นเล็กๆเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะเป็นร่องยันเนี่ยเห็นไหม ร่องยันเนี่ยไม่ใช่ยันในตัวนะพี่นะเป็นยันที่เขา จานเองนะครับรอยจานนะครับเป็นยันรอยจานนะ เนี่ยมันเลือนลางหมดแล้วพี่เลือนลางหมดแล้วนะทั้งคราบทั้งอะไรคุมไปหมดแล้วพี่เห็นไหม อันนี้นะพี่นะผมเอา 6,500 บาท เล็กๆแบบนี้พี่เล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะพี่ต้องบอกก่อนนะจิ๋วแต่แจ๋วเห็นไหมครับด้านข้างนะครับนี่ เขามีหน้าเดียวนะต้องมีขอบแบบนี้นะพี่นะเป็นพิมพ์หน้าเดียวนะเป็นพระ ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์บล็อกหน้าเดียวนะครับเขาเทบล็อกหน้าเดียวนะครับเขาก็จะมีขอบเห็นไหมก็มีขอบเห็นไหม แต่มีขอบก็มีการตกแต่งเห็นไหมครับนี่ นะครับเนี่ยร่องรอยตะไบก็ลบเลือนไปบ้างแล้วยังพอเห็นนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ตัดชิดนะพี่เป็นพิมพ์ตัดชิดนะครับเป็นพิมพ์ตัดชิด เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะพี่นะเรามาค่อยๆดูนะเห็นไหม พิมพ์ตัดชิดหลวงปู่ศุขนะครับพี่เป็นพิมพ์ตัดชิดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะผมเอา 6,500 บาทพี่ดูความเก่าเห็นไหมดูเส้นรัศมีเนี่ย เส้นอะไรเขาเรียกอันนี้เนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรไม่รู้พี่เนี่ยเห็นไหม คมๆเลยเห็นไหมเนี่ยเส้นขอบตรงเนี้ยคมๆ เส้นขอบตรงเนี้ยคมๆนะพี่นะ องค์เล็กนะพี่จับยาก เห็นไหมเส้นขอบตรงเนี้ยคมๆนะครับเนี่ยเส้นแขนเห็นไหม พระเนี่ย บางจุดบางตำหนิติดบ้างไม่ติดบ้างไม่เป็นไรนะพี่นะแต่ติดแล้วต้องคมชัดลึกนะครับเนี่ยเห็นไหม แต่ติดแล้วต้องคมชัดลึกนะครับต้องคมชัดลึกนะพี่นะ เห็นไหมครับ นะครับพี่ด้านข้างนะอันนี้ด้านหลังอ่ะ อันนี้ด้านหลังนะด้านหลังนะครับนี่เห็นไหมคราบตะกัน ความเก่านะพี่นะเห็นไหม นะครับเห็นไหมครับ องค์นี้ผมเอา 6,500 บาทนะพี่ 6,500 บาทนะครับโอ้โหเก่าจริงพี่เก่าจริงนะ ได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับผ่านไปแล้ว2องค์นะครับพี่มาดูองค์ที่3องค์ที่3นี่โอ้โห เห็นไหมเนื้อแบบมันๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะโอ้โหเห็นไหมดูตาปากจมูกเห็นไหมยิ้มแบบ สวยงามน่ารักดูยิ้มมีเสน่ห์เลยนะพี่นะเห็นไหมเส้นริ้วจีวรต่างๆคมชัดลึกรวมถึงตาพี่อินพี่เห็นไหม ตาพี่อินเนี่ยหน้าแข้งผิวพรรณเนี่ย องค์นี้เป็นพิมพ์ A นะพี่นะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ A นะองค์เนี้ยต้องบอกว่าเป็นพระที่มีความมีสาแดงแบบผิวแบบ สานี่แดงแบบมันเทศเลยนะพี่นะสาแดงแบบมันเทศเลยนะพี่ เห็นไหมครับ นี่โอ้โหองค์มันจริงๆนะครับเนื้อมันแบบ มันเลยนะองค์นี้นะต้องบอกว่าเนื้อแบบมันๆเลยนะเห็นไหม เนื้อมันๆนี่คล้ายๆเหมือนว่าส่องเข้าไปนี่เป็นเนื้อแบบ ลงกล้องเข้าไปแบบนี้เห็นไหมพี่เห็นไหม ลงกล้องเข้าไปแบบนี้ แบบเนื้อมันเลยนะเนื้อแบบเห็นไหม เห็นไหมครับนี่สาแดงแบบคลุมแบบเนื้อแบบ ส่องแล้วแบบสู้กล้องเลยนะพี่นะเนื้อแบบสู้กล้องเลยนะเห็นไหมพิมพ์ A นะครับองค์นี้นะพิมพ์ A นะครับเห็นไหมริ้วจีวร เห็นไหมเส้นสังกติคมๆนะครับ นะครับเป็นพระที่ผ่านการใช้นะครับพี่เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับแต่พระยังสวยคมชัดลึกนะองค์นี้พระยังสวยคมชัดลึกเห็นไหมตาเห็นไหม เนี่ยร่องตาพวกนี้จมูกปากนะยิ้มสวยงามเลยครับเนี่ยใบหูเป็นแท่งๆเลยนะพี่ เห็นไหมใบหูเป็นแท่งๆริ้วจีวรไหม คมชัดลึกนะครับแล้วมีผิวสาแดงนะครับเนื้อข้างในเหลืองอมเขียวนะพี่นะเห็นไหมเนื้อข้างในเนี่ยเหลืองอมเขียวแล้วเขามีคราบสนิมสาแดง และคราบสีดำๆเนี่ยคลุมนะพี่นะองค์นี้โอ้โห เนื้อมันจริงๆครับองค์นี้นะครับมันแบบเห็นไหมสนิมสายไหมครับนี่ ส่องนะโอ้โหสู้กล้องเลยนะพี่ผิวแบบนี้นะส่องแล้วสู้กล้องเลยนะครับพี่เห็นไหม องค์นี้นะโอ้โหเอา 7,500 บาทนะพี่แล้วใต้ฐาน เรามาดูใต้ฐานนะครับเห็นไหมใต้ฐานก็จะเป็นก้านช่อแล้วก็จะมีเม็ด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 รอบๆนะครับบางองค์นะครับก็จะโดนตะไบแต่งเรียบไปเลยก็มีนะพี่นะแต่องค์นี้ก็ ยังหลงเหลือให้เห็นก้านช่อเห็นไหม ยังเห็นหลงเหลือก้านช่อแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับดูง่ายเลยว่าเป็นพระหล่อโบราณนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะพี่นะเนื้อเหลืองอมเขียวเห็นไหมครับ ดูสนิมสายไหมพี่ เห็นไหม องค์นี้ผมเอา 7,500 บาทนะเนี่ยดูสนิมสาแดงเห็นไหมสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับนี่เห็นไหม นี่ดูพิมพ์ทรงโอ้โห ล่ำบึกสวยงามคมชัดลึกนะครับนี่เห็นไหมใบหน้าเห็นไหมใบหน้าหูปากจมูกเห็นไหมครับริ้วจีวรพิมพ์ทรงเห็นไหมเส้นนี่ตรงนี้ตาพระอินทร์นะครับบางองค์เป็นสามเหลี่ยมแบบดวงตาเลยนะพี่นะ ต้องดูดีๆนะครับดูดีๆเห็นไหมริ้วจีวรคมชัดลึกนะครับองค์นี้ผมเอา 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทนะครับพี่ ดูเนื้อนะครับนี่ส่องนะครับนี่เห็นไหม เอานี่ดีกว่าพี่ส่องแบบนี้ดีกว่า เอาแบบลงกล้องลงกล้องลงกล้องเนาะนี่เนี่ยเนี่ยครับ เห็นไหมครับนี่ผิวสาแดงนะครับ เห็นไหมครับนี่ ตามซอกโอ้โหองค์นี้นะบอกเลยว่าส่องแบบมันเลยพี่ส่องแบบมันสู้กล้องเลยนะส่องแบบมันสู้กล้องเลยองค์นี้นะผมบอกไปเลยนะพี่เห็นไหม เนี่ยครับนี่ อันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้พี่ติดกล้องส่องพระผมนะ เป็นคราบฝ้าๆนะเช็ดไม่ออกพี่เห็นไหม คราบสนิมสายไหมครับดูคราบ มีแบบ สาแดงอมน้ำตาลอมดำเนี่ยตรงสังกติข้างหลังเห็นไหมเนื้อเหลืองอมเขียวนะ นะครับเห็นไหม องค์นี้ผมเอา 7,500 บาทพี่ 7,500 บาทนะครับนี่ดูใต้ฐานเห็นไหมครับ รีบทักมาเลยพี่รีบทักมาเลยผมบอกเลยว่าพระสวยทุกองค์นะวันนี้ผมได้มาแบบสวยๆทุกองค์นะแล้วก็อยากนำเสนอพี่ๆทุกองค์เลยนะครับอยากนำเสนอว่า ใครชอบองค์ไหนนะครับ สนใจองค์ไหนนะพี่ทักมาเลยนะทักมาเลยโทรมาก็ได้นะครับพี่ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 นะครับมาดูองค์สุดท้ายกันเลยท้ายสุดเลยพี่องค์นี้อยากนำเสนอเลยนะครับพี่นะผมอยากนำเสนอจริงๆนะครับเป็นพระที่แบบ อันนี้มากรอบเดิมเขานะพี่นะเขาอยู่ในกรอบแบบนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือได้กรอบมาแบบนี้เลยนะครับ เป็นกรอบเก่าลงยานะพี่นะด้านหลังก็จะเป็นครุฑนะครับนะครับกรอบเก่าลงยานะ ไหมดูกรอบ เราดูองค์พระอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่นะผมก็ ท่านไหนชอบก็ทักมานะพี่ท่านไหนชอบก็ทักมานะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจ <coughs> ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับองค์นี้นะครับ ก็อย่างว่านะพี่นะพระนะครับอยู่ที่คนชอบนะพี่นะ เจ้าของตัวจริงเขานะครับเจ้าของตัวจริงเขาก็ ถ้าชอบแล้วเขาเดี๋ยวเขาก็ทักมาเองนะพี่ ถ้าชอบแล้วเขาก็ทักมาเองนะครับเพราะว่าเราก็ได้เก่าๆมาเราก็อยากจะให้แบ่งปันนะครับเราก็อยากจะแบ่งปันเห็นไหมครับดูผิวพรรณก่อนนะ ดูผิวพรรณก่อนเลยนะครับดูผิวพรรณก่อนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมีลักเนี่ยทองนะครับเนี่ยทองเก่าๆเห็นไหมเนี่ย การปิดทองเก่าๆนะอันนี้เป็นลักนะเป็นลักนะครับเป็นลักยางไม้นะพี่นะเป็นลักยางไม้นะครับเป็นลักยางไม้เห็นไหม ลักยางไม้นะครับนี่เป็นทองเก่าๆเลยแล้วนี่ครับบางท่านบางคนก็จะบอกว่าเม็ดมวลสารไอเม็ดผงพุทธคุณนะครับ บางท่านก็บอกว่าเป็น อะไรนะเขาเรียกพระธาตุเม็ดพระธาตุนะพี่นะ เห็นไหม แล้วดูรูเนี่ยพี่ดูรูตามเนี้ย จุดดำๆเนี่ยจุดดำๆเนี่ยจุดดำๆพวกเนี้ย จุดดำๆพวกเนี้ยคือพวกมวลสารที่เขาหลุดล่อนออกไปนะพี่นะ มวลสารที่เขาหลุดล่อนออกไปนะครับเส้นซุ้มนะครับพิมพ์ใหญ่นะเส้นซุ้มนะครับ ใหญ่นะเส้นซุ้มใหญ่เป็นหวายผ่าซีกนะพี่ตกขอบเลยชัดเจนนะองค์นี้นะแล้วองค์นี้พี่มีเส้นบังคับพิมพ์ให้เห็นชัดเจน เห็นไหม มีเส้นบังคับพิมพ์ให้เห็นชัดเจนเลยฝั่งนี้นะครับนี่เห็นไหม นะครับนี่แล้วนะครับใบหน้านะครับนี่กลมเป็นผลมะตูมนะครับ ซอกแรกฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำนะครับตรงนี้นะครับจะมีแบบ เส้นทิพย์เส้นพระทิพย์หรือเส้นจีวรนะครับเชื่อมตรงหัวเข่านะพี่นะ แล้วก็ฐานชั้นที่1เนี่ยก็จะมีเส้นแซมนะครับเส้นวนไปนะครับฐานชั้นที่2นี่ก็จะเป็นฐานคมขวานนะครับหรือฐานสิงห์ ฐานชั้นที่3ก็จะเป็นฐานหมอนลักษณะเหมือนหมอนรถไฟนะพี่นะเห็นไหม แล้วดูความเก่าของเนื้อนะพี่นะเนี่ยเม็ด เห็นไหมเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดมวลสาร เม็ดแดงเม็ดดำนะครับ เม็ดผงเห็นไหมเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดผงนี่ เม็ดหินสีเทานะครับนี่ตรงนี้นะครับ เม็ดหินสีเทานี่มีเล็กมีใหญ่นะครับ มีได้หมดนะพี่นะ มีเล็กมีใหญ่นะครับ แล้วแต่การโขกการตำ ผสมมวลสารนะพี่นะ แล้วด้านหลังพี่จ๋าด้านหลังโอ้โหนี่ดู พี่ๆดูด้านหลังเห็นไหมรอยปริๆแยะๆนะครับ นี่ หลังกระดานแบบปาดๆเลยนะพี่นะรอยยุบรอยแยะรอยย่นเห็นไหมด้านหลังครับนี่ เนี่ยด้านหลังนะครับ นี่ดูเลยนะครับพี่ๆจ๋าด้านหลัง เก่าไม่เก่านะพี่นะ เก่าไม่เก่าดูเอานะพี่นะเห็นไหมดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับ องค์นี้เป็นเนื้อ A นะพี่นะ ปกติแล้วนะผมไม่ค่อยได้ส่งพระให้ใครดูนะพี่ ผมไม่ค่อยได้ส่งพระให้ดูใครดูนะครับ แต่ก็มีส่งบ้างนะเพราะว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ ผมก็ส่งให้ท่านดูก่อนนะครับ ส่งให้ท่านดูท่านชมนะเผื่อท่านจะชอบนะครับ ปกติแล้วผมไม่ค่อยได้ส่งนะครับ ไม่ค่อยส่งพระให้ใครดูก่อนนะพี่เห็นไหม นี่ด้านข้างนะพี่นะ ด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างเห็นไหมครับ นี่ เรียบร้อยสวยงามนะ ตัดเรียบร้อยสวยงามเห็นไหม มีเม็ดผงมี เม็ดต่างๆนะพี่องค์นี้นะ ผมเอา ฟังราคาก่อนพี่ ผมเอา 8,500 บาท 8,500 บาทนะพี่สวยๆแบบนี้เลย โอ้โหนี่เนื้อจริงเป็นแบบนี้นะพี่นะ เห็นไหมเนื้อจริง องค์จริงเนื้อนี้เลยนะพี่นะ องค์จริงเนื้อนี้เลยนะครับ องค์จริงเนื้อนี้เลยนะครับ พี่นะ เนื้อ A บวกบวกเลยนะครับ เนื้อ A บวกบวกเลยเห็นไหมครับผมให้พี่ๆดูพิมพ์ทรงก่อน ผมให้พี่ๆดูพิมพ์ทรงเห็นไหมครับนี่ด้านข้างนะ ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลัง นี่ด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านหน้านะพี่นะ เห็นไหมครับซุ้มตกขอบนะครับซุ้มตกขอบเห็นไหม ซุ้มตกขอบเห็นไหมดูพิมพ์ทรงนะครับ 8,500 บาทพี่องค์นี้นะ ผมเอา 8,500 บาทนะครับ8,500 บาทนะครับพี่ๆนะ เนี่ยครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะ ผมเอา 8,500 บาทนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ชอบก็ โทรมาก่อนก็ได้นะครับ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับพี่ๆนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมทอนพระเครื่องต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ